สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้พามาเที่ยววัดจันทรังสีวัดของหลวงพ่อสดนะครับ ตอนนี้วัดหลวงพ่อสดนะครับ เป็นวัดที่อยู่ อำเภออ่างทองนะครับเป็นอยู่อำเภออ่างทองนะครับผมก็ได้พามาเยี่ยมชมมาเที่ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคือให้ดูนะครับว่าสถานที่ต่างๆนะครับร่มรื่นมากนะครับเป็นอีกสาขาหนึ่งของ หลวงพ่อสดนะครับ ที่เรารู้ๆมาเราก็เคยไปเที่ยววัดธรรมกายนะครับเคยไปเที่ยววัดปากน้ำหลวงพ่อสดแต่เราไม่เคยมานะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับจังหวัดอ่างทองก็เป็นของหลวงพ่อสดเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมจะพาไปเดินดูบริเวณนะครับเดินดูบริเวณนะครับ สร้างพระอุโบสถนะครับใช้จำนวนเงินทั้งสิ้น65ล้านบาทครับ65ล้านบาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ก็ตามผมมานะครับตามผมมานะครับ นี่ก็คือเป็นรูปปั้นนะครับหน้าพระอุโบสถ ไม่ทราบว่าภาพเห็นชัดไหมครับอาจจะย้อนแสงเล็กน้อยนะครับ ผมก็พามาเดินดูภายรอบนอกนะครับภายเดินรอบนอกก็เป็นพระอุโบสถนะครับที่สร้างได้สวยงามมากครับนี่ผมถ่ายยอดปราสาทให้ดูนะครับ ครับผมก็พามาเที่ยวชมเรื่อยๆนะครับพามาเที่ยวชมเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศดูความสวยงามนะครับสิ่งที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วเป็นพระวิปัสสนาที่มีกระแสสิญนะครับ ของหลวงพ่อสดวัดธรรมกายซึ่งมีวิชาธรรมกายนะครับมีวิชาธรรมกายนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถก็จะมีรูปปั้นช้างอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าผู้ชมเห็นชัดไหมครับไม่ทราบว่าผู้ชมเห็นชัดไหมครับ ก็อาจจะถ่ายย้อนแสงหน่อยเพราะว่าตอนนี้แสงแดดก็แรงกล้ามากนะครับอันนี้ผมพยายามจะถ่ายให้ดูภายรอบนอกก่อนนะครับ ส่วนข้างในก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อสดนะครับเป็นองค์พระประธานนะครับเป็นองค์พระประธานอยู่นะครับเป็นองค์พระประธานก็ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และสานิกชนทั้งหลายของวงชนชาวไทยเราเป็นที่นับถือด้วยบุญบารมีและบุญญาธิการของท่านนะครับเป็นบุญญาธิการของท่านนะครับ สถานที่นี้นะครับอยู่ที่ จังหวัดอ่างทองนะครับวัดจันทรังสีนะครับวัดจันทรังสี นะครับนี่ผมก็พยายามหาให้ดูบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากนะครับเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากนะครับอันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าภายในพระอุโบสถนะครับ เป็นประตูทางเข้าภายในพระอุโบสถนะครับก็จะมี สถานที่นั่งวิปัสสนาสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็มากราบไหว้สักการะบูชาของหลวงพ่อสดนะครับมากราบ นะครับมากราบนมัสการหลวงพ่อสดได้นะครับ อันนี้ต่อไปก็เป็นพระองค์ประธานองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับพระองค์ประธานองค์ใหญ่นะครับ ผมพาไปชมด้านหน้านะครับด้านหน้า ก็ เมื่อกี้ผมเข้าไปผมก็ลืมทำคลิปถ่ายคลิปมาให้ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนฝูงทั้งหลายนะครับ ที่ชอบรับชมบรรยากาศภายในนะครับ นี่ผมก็ พามาเดินดูภายในนิดนึงนะครับ พาเดินไปดูด้านนึงสวยงามมากครับ สวยงามมากผมยอมรับผมขอส่งเสียงเบาๆหน่อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามสวยหรูมากแล้วครับเห็นไหมครับ ผมพามาเยี่ยมชมแล้วครับ บรรยากาศข้างในนะครับ ผมต้องใช้ลดเสียงนิดนึงนะครับ อาจจะเสียงอาจจะดังเบาไปนิดนึงเห็นไหมฮะ รูปปั้นหลวงพ่อสดองค์ใหญ่มากเลยนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีรูปภาพรูปเหมือนต่างๆนานานะครับ ของหลวงพ่อสด ปากน้ำนะครับ แล้วก็มีศิษยานุศิษย์ทั้งหลายของหลวงพ่อสดนะครับ ก็ ครับนี่ผมก็ขอ ใช้เสียงเบาๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งที่พระพุทธศาสนานะครับ เราจะส่งเสียงดังไม่ได้นะครับ เราก็ต้องพูดให้เบานิดนึง อาจจะดังเบาไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัย ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขออภัย ทุกท่านนะครับ เพราะว่าเราจะส่งเสียงดังอะไรไม่ได้นะครับ เป็นบวรพุทธศาสนานะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ครับผมก็ขอกราบขอบคุณมากครับ ผมก็ขอจบคลิปจบไลฟ์แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ